任務クリア。またゼーレに近づけた気がします。
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่ผม Herrscher ที วี นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับเนื้อเรื่องบทที่ ยี่สิบ นะครับผมขนนกพันปีนะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งกันแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานสำหรับเนื้อเรื่องเลยนะก็มาแล้วตอนนี้ขนนกพันปีเราได้เปิดนะครับผมส่วนกิจกรรมอะไรนั้นวิธีการเล่นก็ตามสภาพเหมือนกิจกรรมต่อๆมาเลยแล้วก็ช่วงหลังนี้สึกเนื้อเรื่องเขาปรับใหม่ตั้งแต่บทที่สิบ เอ่อบทที่สิบหกนะมันจะไม่มีระดับยาก supreme ให้เล่นละก็เศร้าตามๆไปนะสำหรับคนที่อยากฟาร์มไพมอนเอ เออ gem เออ ไปเราไปเริ่มอ่านดีกว่า เอ้า ซี จี ผมดาวน์โหลดมาแล้วนี่หว่า อ่ะเอาโหลดใหม่ก็ได้เอาโหลดใหม่ก็ได้ เอ้ยผมจำได้ผมโหลดมาหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา อ่ะโอเคผมไปแตกฟงแตกไฟล์อะไรมาเรียบร้อยแล้วก็เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ท่ามกลางความมืดที่ไร้ขอบเขต จิตใจได้ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากท่านเซียนตายลง เฮ้ตื่นได้แล้วเธอหลับนานเกินไปแล้วนะ นี่ ฉันเป็นใคร เธอเป็นใคร ให้ตายเถอะอย่ามาใช้มุกนี้ได้ไหมสมองของเธอไม่ได้รับการกระทบกระเทือนสักหน่อย รีบๆเข้าไปดูในคลังความทรงจำเพื่อให้รู้ว่าตัวเองเป็นใครเถอะเรายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากมายนะ เธอเป็นใคร ฉันคือฉันก็คือจิตไร้สำนึกของเธอน่ะสิ เป็นจิตดั้งเดิมที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่เกิด และฉันก็คืออภิอันตา อธิอ่ะอธิอันตาไม่ต้องห่วงเธอไม่ได้บ้าพวกเราก็คือเธอ อ๋อเดี๋ยวผม อ่านผิดอ่านถูกขอแพ้ผมส่วนอันตายังไม่เกิดเพราะเธอยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครรีบไปย้อนรำลึกเถอะ ถ้าขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งเธอจะไม่สามารถกลายเป็นตัวเธอเออกลายเป็นตัวเธอขึ้นมาได้ ทำตามเสียงนั้นบอก ทำตามเสียงนั้นบอกดีกว่าลองนึกดูให้ดีๆเธอคือ อ๋อฟุกะว่าแล้วน่าจะต่อจากนี่ ฟุกะกำลังยึกนึกย้อน อ๋อแปลว่าตอนนี้กำลังโดนนี่อยู่ ความทรงจำ ไหลไหลหลั่งเข้ามาในจิตของคุณราวกับกระแสน้ำซึ่งดูเหมือนพวกมันกำลังรอคำสั่งของคุณอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คุณเห็นภาพความทรงจำมากมายทั้งหญิงสาวในชุดเกราะที่ยืนอยู่ท่ามกลางลมหนาวนักรบเลือดเย็นที่ถือดาบทองคำไว้ในมือเซียนผู้เก็บตัวจากยุทธภพ อันตา นี่ พวกเขาล้วนคือเธอ นี่ อาทิตย์ อาทิอันตา นี่ พวกเขาเคยเป็นเธอ พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของเธอ เข้าใจหรือยัง ไม่มีเวลาแล้ว พอคลื่นสมองของเธอส่งออกไปในไม่ช้าเขาก็จะรู้ตัว เขา เอ่อ เขา ออปโตอโพคาลิส ไง รีบย้อนรำลึกความทรงจำเถอะ เขาจะอยู่ช่วงหลังๆ เขาคือบิชอปแห่งซิกเซล ผู้เป็นเพื่อนเก่าของเธอ เป็นคนเดียวที่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ อีกทั้งยังเป็นจอมหลอกลวงและฆาตกรด้วย ใช่ <coughs> ใช่ใช่ใช่ เรื่องนั้นไว้ที่หลังเถอะ ดูก่อนว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน คุณลืมตาขึ้น คำบรรยายครับผม คุณอยู่ในแคปซูล ช่วยชีวิต ซึ่งมีของเหลวเย็นๆ โอบอุ้มร่างกายฟองอากาศลอยผ่านสายตาของคุณขึ้นไปข้างบนอย่างต่อเนื่อง อุปกรณ์ชิ้นนี้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และดูเหมือนมันจะช่วยรักษาอาการบาดเจ็บทั้งหมดของเธอ รวมถึงแผลนั้นด้วย การทำเช่นนี้อาจจะเป็นการไถ่โทษของเขาก็ได้ น่าจะบอกว่าเหมือนกับการถูกจองจำซะมากกว่า อ๋อ ออ อ๋อ ออโต้คอยรักษาฟูกะอยู่เหรอ อ๋อ คุณตัดสินใจที่จะ ตรวจสอบแคปซูลช่วยชีวิต ตรวจสอบภายนอกของแคปซูล พยายามออกไปจากแคปซูลช่วยชีวิต พยายามออกไปจากแคปซูล ต้องป้อนคำสั่งในเครื่องรับข้อมูลถึงจะเปิดแคปซูลช่วยชีวิตอันนี้ได้ ฮ่าฮ่า สำหรับพลังหมัดของเธอนี่ไม่ธรรมดา ไม่ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว คุณจะทำอย่างไร เอ่อ พังแคปซูลนะ ปลดล็อกแคปซูลช่วยชีวิต เอ่อ เอ่อ พังออกไปเลยดีกว่า ง่ายดี คุณกำหมัดทั้งสองข้างแน่น คุณรู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่ถูกส่งออกมายังนิ้วทั้งสิบ ร่างกายอยู่ในสภาพฟื้นฟูเต็มที่ เธอยังจำครั้งสุดท้ายที่ร่างกายมีสภาพสมบูรณ์แบบนี้ได้ไหม น่าจะเมื่อห้าร้อยปีก่อน หรืออาจจะนานกว่านั้นซะอีก นี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของเธอ รีบ รีบลงมือเถอะ อ่า อ่า โอเค พังแคปซูลออกมาละ ของเหลวที่โอบอุ้มร่างกายของคุณไหลทะลักออกมา และปลดปล่อยคุณออกจากแรงดันน้ำจนรู้สึกตัวเบาขึ้นอีกครั้ง คุณก้าวออกมาจากแคปซูลช่วยชีวิตและเหยียบลงบนพื้น เพื่อนเก่าของฉัน ในที่สุดเธอก็ตื่นแล้ว อืม นี่ อืม เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น คุณมองไปที่ประตู และเห็นชายผมทองคนหนึ่งกำลังยิ้มอยู่ เขาก็คือออปโตอโพคาลิส ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาค่อนข้างซับซ้อน เขาเรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อนของเธอ แต่กลับหลอกเธอ จะไม่ทักไม่ทายกันหน่อยเหรอ เอาเถอะไม่เป็นไร ถึงยังไงเธอก็เพิ่งตื่น ยังคงต้องเฝ้าสังเกตอาการและรักษาต่อไป แม้ผลตรวจสอบจะบอกว่าเธอฟื้นฟื้นตัวเต็มที่แล้ว แต่เธอก็ยังไม่ได้สติ ฉันก็เลยกังวลอยู่ตลอดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เธอคงไม่โทษฉันนะ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม จำฉันได้ไหม จำได้อยู่แล้ว บอกเขาไปแบบนี้ ลองจินตนาการ ลองจินตนา เอ่อ ลองดูเจตนาของเขาก่อนดีกว่า เราไม่ควรโจมตีคนมือเปล่าที่ไร้อาวุธ หา คนคนนี้กลายเป็นอาวุธได้ทุกเมื่อเลยนะ ลองถามเขาดูว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ อ่า จำได้อยู่แล้ว ทำไมฉัน เออ ถามดูดีกว่า เพราะฉันไม่อยากให้เธอตาย ออฟ คำบรรยายให้ผม ออปโตอโพคาลิส ยิ้มด้วยท่าทีเยาะเย้ยตัวเอง เรารู้จักกันมานานแล้วนะ ฉันรู้ว่าอาการบาดเจ็บที่สมองของเธอจะไม่ทำให้เธอตายแน่ แต่ฉันไม่อยากเสียเวลาไปเปล่าๆ ยี่สิบ ปี สรุปแล้วเธอไม่ได้เป็นหนี้อะไรฉัน ฉันยิงเธอ ดังนั้นฉันจึงพาเธอกลับมาเพื่อรักษา คนคนนี้ปกปิดความชั่วของตัวเองเก่งจริงๆ เขาเป็นเหมือนงูพิษก็จริง แต่ว่า ไม่มีคำว่าแต่ เขาฆ่าเธอ เขานำมาซึ่งฮองไก เขาทำให้ทุกคนใน เอ่อ เฟเฟย่า ได้รับอันตราย และเขาไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย เอาล่ะ คุยกันแค่นี้ก่อนเถอะ เธอยังกล้าที่จะเชื่อเขาอีกเหรอ เขาจะหักหลังเธออย่างไม่ลังเลเลยนะ ลองนึกดูให้ดีๆ ว่าตอนนั้นเขาปฏิบัติกับเธออย่างยังไง ย้อนรำลึก ย้อนรำลึกดีกว่า อ่า นี่ไง เอาปืนจ่อหัว ไอ้นี่ช่วงเนื้อเรื่องก่อนที่ก๊อตจะขึ้น เอ้ย ก่อนที่ก๊อตโผล่มาดิ บทที่เก้าหรือว่าบทที่แปด ประมาณนี้นะ ไปย้อนดูกันได้ครับผม อาจจะไม่สมบูรณ์มาก นี่ วู้ ดูดิ ชายคนนี้เล็งปืนสีทองมาที่หน้าผากของเธอ มันเป็นความทรงจำที่เงียบงัน
精鋭戦
ท่านเซียน
僕は
จินเหวย จินเหวยอะ
嘘をついてないよ。
จินเหวย ฉันไม่ได้โกหก ปัง เสียงปืนดังขึ้น ดังขึ้น และชีวิตของคุณก็ดับสูญ คุณจำได้ว่าตอนนั้นไม่มีความเจ็บปวดใดๆ แต่พอมานึกย้อนดูแล้ว คุณกลับรู้สึกเจ็บปวดเข้าไปถึงหัวใจ นี่แหละความทรงจำแบบนี้แหละ ให้เขาได้ลิ้มรสความเจ็บปวดแบบที่เธอเคยเจอบ้าง เขาเป็นคนที่อันตรายที่สุดบนโลกใบนี้ต้องหยุดแผนร้ายของเขาให้ได้ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดใช่ไหม อ่า ลังเลก่อนดีกว่า เอ่อ เอ้ย หรือว่าใช่ไปดิ ถ้าไม่หยุดเขาจะมีคนตายเพิ่มมากขึ้น จะมีโศกนาฏกรรมเพิ่ม เอ่อ โศกนาฏกรรมเกิด เกิดขึ้นอีก เขาทำลายเคียน่าเพื่อนของเธอ เขาทำให้หล่อนกลายเป็นปีศาจ เขาทำให้ฮิเมโกะต้องตาย ถ้าไม่ใช่เพราะเขา เธอก็ไม่ต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง และเขายังพากตัว อ่า ชื่อปิดอีกแล้ว ไปจากเธอไม่ใช่เหรอ เขานึกว่าเธอลืมไปหมดแล้ว แต่เธอยังจำได้ ชื่อหนึ่งปรากฏขึ้นในหัวของคุณและหายไป เหลือเพียงร่องรอย แต่ที่นั่นเหลือเพียงร่องรอย คุณรู้สึกเศร้าขึ้นมา ตอนนี้เธอสามารถนึกย้อนเรื่องทั้งหมดได้ ไม่มีอะไรหยุดเธอได้อีกแล้ว เธอสามารถแก้ไขมันใหม่ได้ ก่อนอื่นเธอต้องฆ่าเขาซะ คุณเดินไปหาออปโตอโพคาลิส เดี๋ยวก่อนฉัน อืม คุณเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาพูด ฝ่ามือของคุณบีบลงบนแก้มของชายคนนั้น นี่ อู้ ออปโตอโพคาลิสมองมาที่คุณเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เนื่องจากปากถูกปิดไว้แน่นจึงทำได้แค่ส่งเสียงอู้อี้ที่ฟังไม่ได้ศัพท์ เออ เออ ช่างน่าสังเวชจริงเสียจริง เขาสมควรโดนแล้ว ลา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  โอ้จิตแต่ละอัน เราเงียบไปก่อนดีกว่า คุณอัดเข้าไปที่ใบหน้ารูปงามนั้นอย่างแรง แบบนั้นแหละ ครั้งแล้วครั้งเล่า โอ้ ฐานชิกเซล เรียบร้อย เอาละว่าให้หนำใจลูก เละ อืม โอ้ เละ มาแล้ว ดาร์คฟุกะ อ่า แล้วก็ดูรันก็มาเห็น โอ้ ออปโต้ อืม ตามนี้นะครับผม นี่คือ นี่ก็คือข้อมูลที่ฉันได้รับ เทลิซ่า ไม่อยากจะเชื่อเลย ศูนย์บัญชาการซิกเซลโกลาหลกันยกใหญ่ ถ้าจอดยานได้รับความเสียหายหลายจุด คุณปู่ออปโต้หายตัวไปไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย ยังไม่รู้แน่ชัดเหรอ ว่าบิชอปออปโต้คนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ใช่ ดูรันเดลเข้าควบคุมซิกเซลแล้ว และได้ยินมาว่าวาคิเลียนระดับ S คนที่สามก็เคลื่อนไหวแล้ว แม้กระทั่งตอนเกิดสงครามซิกเซลก็ไม่ถึงขนาดนี้ ต้องเกิดเรื่องอะไรร้ายแรงขึ้นเมื่อสิบนะเอ่อสิบวันก่อนแน่ โบเนียเธอคิดว่านี่เป็นแผนร้ายที่เตรียมมาล่วงหน้าหรือเปล่า แต่เขาคงไม่เสียท่าง่ายๆแบบนี้หรอกใช่ไหม เทียบกับตำแหน่งบิชอปแห่งซิกเซลแล้ว ออปโต้ที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง ยิ่งยิ่งน่ากลัวกว่าซะอีก น่าจะเป็นฝีมือของอสรพิษแห่งมิสการ์ดหรือเปล่า เรื่องนี้พูดยากแต่ฉันได้รับข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันมาว่า อสรพิษแห่งมิสการ์ดเองก็ถูกโจมตีเกือบจะพร้อมๆกัน ได้ยินมาว่าอีกฝ่ายปะมือกับหัวหน้าของพวกเขาจนต้องล่าถอย นี่ไง โอ้ อืม สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ พวก พวกเธอต้องระวังให้ดีๆ เคียน่าเป็นยังไงบ้าง เขายังหลับอยู่เหรอ น่าจะกำลังฝึกฝนตามคำคำถ่ายทอดของหัวหน้าห้อง หลายวันมานี้เขาเอาแต่นั่งสมาธิ ยายโง่นั่นเปลี่ยนไป ซึ่งโบเนียบอกไม่ถูกว่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดี แต่อาจารย์ใหญ่โปรดวางใจโบเนียจะดูแลเขาเอง อืม ฉันกับพวกด็อกเตอร์จะสนับสนุนพวกเธอให้เต็มที่ ข้อมูลเมื่อสักครู่ก็บอกให้เคียน่ารู้ด้วยเถอะ แล้วก็ฝากทักทายเขาด้วยนะ ฉันได้ยินเสียงของอาจารย์ใหญ่ อืม เขาบอกเกี่ยวกับข้อมูลล่าสุดของซิกเซล และอสรพิษและอสรพิษแห่งมิสการ์ด ไม่เกี่ยวกับพี่เมีย ไม่เกี่ยวกับพี่เมย์ งั้นเหรอ อืม ไม่ต้องบอกฉันหรอก ไม่ว่าจะเกิดอะไรกับกับซิกเซล และอสรพิษแห่งมิสการ์ดก็ไม่เกี่ยวกับพวกเรา เคียน่า ตอนนี้ฉันไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่น ฉันแค่อยากทำในสิ่งที่ตัวเองพอจะทำได้ โบเนียตอนนี้เราอยู่ไกลจากภูเขาไถไถเขวียงอะไถเสวียงเหวียงแค่ไหน ด้วยความเร็วในตอนนี้จะถึงที่หมายประมาณช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ บนภูเขาแห่งแห่งนั้นมีของที่หัวหน้าห้องเหลือทิ้งไว้จริงๆเหรอ ต้องมีแน่ หัวหน้าห้องเคยบอกฉันว่าเขาเคยอาศัยอยู่บนภูเขาไทเหวียง เอ่อ ไทเหวียง อ่านผิดอ่านถูกขอไปครับผม มาเป็นเวลานาน บ้านของเขาสำนักของเขาและความลับของเขาล้วนอยู่ที่นั่น ปานกระบี่ไถเหวียงที่ทำให้ทั้งเธอและฉันควบคุมพลังแฮชเชอร์ได้ก็ต้องอยู่ที่นั่นด้วยแน่ โอเคมุ่ง อ๋อ การฝึกแห่งภูเขาไถเหวียง ไถเหวียงอ่ะ อ่านผิดอ่านถูกขอไปครับผม อ๋อ ตอนนี้มุ่ง อ๋อ ว่าแล้ว คริสคริสตศักคริสตศักราช เอ่อ คริสคศักราชเออศักราช เออ คริสคศักศักราชที่สองพันสิบเจ็ด ปัจจุบัน อ๋อ โอเค ไป คลิปนี้ สามสิบ นาที ยาวๆกันไปฮะ ดูให้ตาแตกไปเลยลูก go เรามาถึงแล้ว อ่า ที่นี่ก็คือที่ที่หัวหน้าห้องเคยอาศัยอยู่งั้นเหรอ <coughs> ถ้าจะให้พูด ถ้าจะ พูดให้ถูกนี่เป็นที่ที่เขาเคยอาศัยอยู่เมื่อนานมาแล้ว ในสมัยที่ผู้คนแห่งแผ่นดินใหญ่ยังเรียกเขาว่าท่านเซียนจินเหวย หัวหน้าห้องเคยให้ฉันเห็นภาพของที่นี่ในความฝัน ซึ่งดูเหมือน จะเป็นภาพเมื่อนานมาแล้วที่ ที่นี่เปลี่ยนไปมากเลยทีเดียว โอเค ไปที่อะไรอะ ไปที่ไหน เออไป ไปให้ที่อะไรเนี่ย ไปมั่วจังแฮะ อู้ ที่ที่หัวหน้าห้องใช้ฝึกตอนนั้นน่าจะอยู่จุดสูงบนภูเขานี้ โอ้ โอ้ สวยงามครับผม สวยงามขึ้นเยอะ อู้ นี่ ว้า ว้าเป็นไง ของที่เธอกำลังตามหาอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ การจะค้นหาคัมภีร์เคล็ดวิชาการต่อสู้ในภูเขาแบบนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนในเกมนะ และหัวหน้าห้องก็ไม่ได้อยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหม ต่อให้มีสมบัติเหลืออยู่ก็อาจจะถูกคนอื่นขโมยไปแล้ว อาจจะเหมือนที่เธอบอกก็ได้ แต่สมบัติที่หัวหน้าห้องเหลือทิ้งไว้มีบางอย่างที่คน ทั่วไปไม่อาจจะมองเห็นได้ ดวงตาเคียน่าเป็นประกาย อ่ะใช่แล้ว อะไรเฟลเฟลฮู อ่า ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> แบบนี้ต้อง อ่าว่าแล้วต้องเป็นภาษาจีน โอเค ขอบคุณ Google Translate อีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ เฟิงหวงดาวอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับผม ภาษาจีนไม่ไหวจริงกราบ ไหวเลยโดนแน่เลยเรื่องนี้ได้โดนภาษาจีน โอ้ย โอ้ย ภาษาจีนขอร้องเลย อย่ามาบ่อย ไม่ไหว ที่นี่มีปีศาจฮองไกด้วยงั้นเหรอ นั่นสิ ไม่คิดเลยว่าพลังงานฮองไกบนภูเขา อ่านไม่ทัน หรือบางที่ดาบแห่งไทเกียงที่หัวหน้าใช้ฝึกนั้นอาจจะต้องใช้พลังงานฮองไก ก็ไม่รู้สินะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาทั้งสอง เหมือนจะเหมือนจะไม่
はい。
อะไรไม่รู้อ่านไม่ทันละ อืม โอ้โห
重力制圧開始。
ファイヤー。えい。
อ่า ติดคูลดาวน์โคตรนาน เดี๋ยวทำอะไรเร็วไปหรือเปล่า ว่าจะชงสักหน่อย ว่าลองชงเล่นๆดูทีมนี้ อืบ ปืบ ปืบ อ่า โอเค อย่าไปชงมันเลย เสียเอ้ย จุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เสียเวลาลูก อืบ โอเค
ゲームオーバーです。
ปืบ ปืบ ปึ๊บ
発射。
ปึ๊บ ปึ๊บ
バニーパンチ。
ปึ๊บ โอเค ปับ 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 โอเค ดูเหมือนภูเขาแห่งนี้จะอันตรายกว่าที่เราคิด ไว้ซะอีก ก็แค่ปีศาจฮองไก จะแห่กันมาอีกกี่ตัวก็ไม่ใช่ปัญหา แม้จะพูดอย่างนั้นแต่เคียน่ายังคงหันมองรอบๆอย่างระมัดระวัง และมีบางอย่างดึงดูดความสนใจของเธอ เริ่มรู้สึกได้แล้ว รู้สึกอะไร แม้จะเป็นพลังอ่อนๆ แต่รู้สึกถึงออร่าที่คุ้นเคยอยู่แถวๆนี้ เป็นออร่าที่คล้ายกับขนนกของหัวหน้าห้อง เฝิงหวงดาว แน่ใจเหรอ เฝิงหวงดาว อ่านถูกอ่านผิดขอไปยังไม่ไหวจริง เฝิงหวงดาว เฝิงหวงดาว อืม ไม่ผิดแน่ ไปกันเถอะ ไปกันเลย หนูโบช้า เคลียร์หน้าเดี๋ยว โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอเค กระโดดลงมา นี่ได้ไหมเฮ้ย เก็บได้ด้วย อ๋อ เป็นฮิว เย็ดเค อุ้ย ภาพสวยเนี่ย ทำเป็นเล่นไหมนะ ดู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  มันก็ทำดีอยู่ นี่ ออร่าขนนกที่บอก โอเค มา เจอแล้ว เจอจริงๆด้วย ตอนแรกยังไม่มีอะไรเลยแท้ๆ แต่พอเข้าใกล้ขนนกก็ปรากฏตัวออกมา เคียน่าเธอรู้ไหมว่าต้องทำยังไงถึงจะใช้มันได้ อืม ฉันจะลองดู เคียน่าหลับตาลงและปล่อยให้ความทรงจำที่อยู่ในขนนกไหลเข้ามาในจิตของเธอเหมือนกับที่ฟูฮัวเคยสอนไว้ เอ๋ เป็นยังไงบ้าง ไม่สำเร็จ อาจเพราะถูกผนึกไว้ด้วยอะไรบางอย่าง พอขนนกสัมผัสกับจิตของฉัน มันก็ดีดฉันออกมา หรือว่ามีแค่หัวหน้าห้องที่สามารถคลายผนึกได้ โอเค ไว้ค่อยคิดที่หลังเถอะเคียน่า พลังเมื่อกี้ล่อให้พวกปีศาจฮองไกมันมาแล้ว จัดการพวกมันก่อนเถอะ โอเค
えい。
เนโกจังปบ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 โอเค ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย อุ้ยอย่างสวยเลย อืม เฮ้ย ใครอะ ยังสวยเลยพี่น้อง เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เอาอย่างนี้เลยเหรอ ก็เสร็จโจรสิครับ โอ้โอ้ยิ้มแป้นเลยจังหวะนี้ โอเค ยี่สิบ นาที อ่ะ เรารักษาระดับคิดว่าประมาณนี้ก่อนนะครับผม โอเค ก็สำหรับเนื้อเรื่องบทที่ ยี่สิบ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม สำหรับเนื้อเรื่อง เอ่อ ตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอรักษาระดับที่ ยี่สิบ สามสิบ แล้วกันนะ โอเค งั้นต้อง เออ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเรานะครับผม สามารถสนับสนุนผ่าน True Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอเค นั้นผมไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
こんな綺麗な空をゼーレにも必ず見せてあげます。